สวัสดีวันหยุดครับ หลังพายุผ่านพ้นไป ท้องฟ้าก็กลับมาแจ่มใสเหมือนเดิม ที่นี่ สิบเอ็ดบวกบราห์มันแรนซ์ นครพนม แม่มะนาวยักษ์ใหญ่ของคอกครับ ลูกสาวสติงเลย์สิบทับศูนย์ เมอริโน่เก้าสามสองทับสองน้องปลาร้า สิบเอ็ดบวกหนึ่งหนึ่งหกน้องจีจี้ นานานี่คือจีจี้ครับ หนามาก ตัวนี้ลูกสาวเอ็กซเรย์ น้องปลาสร้อย เออน้องปลาส้มนะครับโทษที ตัวนี้ปลาสร้อยครับ ลูกสาวล็อกสตาร์โมริโน่ ต่อไปวินนี่ครับ และนนก็ปลา จ่อม วัวประกวด ของฟาร์มดีบีนะครับ เราได้ทำการตกลงซื้อ เข้ามาทำเป็นแม่บล็อกในฟาร์ม หนึ่งหกหกทับสามโมริโน่ สองตัวนี้ก็โมริโน่นะครับ ตัวนี้ โมริโน่ อ่า ลูกสาวลูเคสสี่สามห้านะครับ เดี๋ยวลูกปลาสร้อย อยากให้เกานะครับ อยากให้เกาอยากให้เล่นติดคน ลูกสาวเอ็กซเรย์แปดสองห้า ตัวนี้กระดูกใหญ่มากอายุสิบสามเดือนนะครับเนี่ย ขาใหญ่ตัวยาว หนังหนา พ่อเขาคือเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งส่วนแม่เขาเป็นลูก วินเชสเตอร์นะครับ สิบสามเดือน อลังการเลยตัวนี้ครับ ตัวนี้ ดี บี นะครับ ดี บี หนึ่งทับแปดศูนย์ห้า เดี๋ยวลูกใจเย็นลูก นี่แหละครับวัวประกวดของฟาร์ม ดี บี นะครับ อายุ สิบสี่ เดือน เป็นวัวที่มีโครงสร้างใหญ่และยาวมากครับ เพิ่งมาอยู่ฟาร์มได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับกำลังปรับสภาพกับอากาศไทยอาหารไทย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเพิ่งไปดูที่โครงสร้างใหญ่ ต้องรอสักพักครับ เนื้อจะมาแน่ตัวนี้ ส่วนตูดได้ย้อยตัวนี้ ใช่ตัวอื่นไกล สิบเอ็ดบวกหนึ่งหนึ่งห้าวินนี่ ลูกสาววินเชสเตอร์ เก้าเก้าเก้าทับสามแม่มะนาวยักษ์ใหญ่ของคอกนะครับ ลูกสาวติงเลเก้าร้อยกว่ากิโลนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ทีละตัวลูกทีละตัว <laughs> อยากเข้ามาเล่นด้วยนะครับ อยากให้แปลง อยากให้เกานะครับ ลูก Request สี่สามห้า ตัวนี้เป็นวัวนำเข้าจากอเมริกานะครับสองตัวนี้คือวัวนำเข้าจากอเมริกาครับ ปลาร้าปลาจ่อมครับชื่อไทย ตัวหน้ากล้องนี่คือปลาจ่อม ตัวกำลังเดินคือปลาร้านะครับ ที่ฟาร์มเราเลี้ยงวัวเน้นเลี้ยงด้วยหญ้านะครับ มีแปลงปล่อยนี่แปลงเป็นแปลงลูซี่นะครับ ส่วนแปลงตัดต่อหน้าเรา ถัดไปแล้วก็แปลงตรงนู้นนะครับไกลๆนั่นก็คือเป็นแปลงแพงโกล่านะครับ ดีมี ดี บี หนึ่งทับแปดศูนย์ห้า ลูกสาว เอช เค แจ็คสัน เป็นสาย เอส จี หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ดูขาใหญ่ยักษ์เลยตัวนี้ครับฝากติดตาม สิบเอ็ดบวกบาร์มันและนาแกนครพนมด้วยนะครับ